คลิปนี้ผมชวนพวกเรามาตั้งข้อสังเกตกรณีสสพรรคประชาชนสองท่านครับ ที่เป็นปัญหาเป็นดราม่าปัจจุบันนี้ก็คือสสกฤษธรรมชีวานันท์ที่ต้องการให้พรรค ประชาชนขับออกจากพรรคแต่ดูเหมือนกับว่าหัวหน้าพรรคหรือว่าสมาชิกพรรคหรือว่าผู้บริหารพรรคจะไม่ยอมขับออกครับ แต่ล่าสุดสสกฤษนี้ก็แถลงแล้วว่าจะยุติบทบาทในพรรคประชาชน ด้วยเหตุผลอะไรนั้นที่สสอยากจะให้พรรคขับออกนั้นมันมีข้อมูลอยู่นะครับแต่ผมไม่ขอพูดถึงตรงนี้ แต่ผมตั้งเป็นข้อสังเกตด้วยว่าอยากจะถามพวกเราหรือว่าถามไปถึงด้อมส้มหรือว่ามวลชนของพรรคประชาชนทั้งหลายว่า เหตุใดสสกฤษเขา ประสงค์หรือว่าต้องการที่อยากจะให้พรรคขับออกจากพรรคเพื่อที่จะไปหาพรรคใหม่หรือว่าไปอยู่กับพรรคกล้าธรรมนั่นแหละครับ ทำไมผู้บริหารพรรคหรือว่าหัวหน้าพรรคแสดงท่าทีที่จะไม่ขับออกแล้วก็หาเล่หาทางที่จะทำให้สสกฤษพ้นสมาชิกภาพไปโดยปริยาย แต่ถ้ามามองถึงสสในอดีตครับก็คือหมออ๋องตามภาพที่แนบมาให้ดูนี้ หมออ๋องหรือว่าสสปฏิพัฒน์ อดีตเคยเป็นรองประธานสภาด้วยเป็นสสเป็นตัวแทนของจังหวัดพิษณุโลกด้วยเมื่อเกิดมีปัญหากันขึ้น พรรค พรรคก้าวไกลในตอนนั้นก็มีมติที่จะขับสสอ๋อง หรือว่าหมออ๋องออกจากพรรคครับเพื่อให้ไปสังกัดพรรคใหม่ โดยที่จะไม่ขาด ความเป็นสมาชิกภาพหรือว่าขาดความเป็นสส แต่พอมาถึงสสกฤษ ที่เป็นข่าวเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ทำไม หัวหน้าพรรคหรือว่ากรรมการบริหารพรรคประชาชนปัจจุบันนี้ไม่ยอมขับออก ถ้าหมออ๋องยอมขับออกแต่สสกฤษนี้ไม่ยอมขับออก ลักษณะเช่นนี้จะเรียกว่าเป็นการเลือกปฏิบัติหรือไม่ ความเท่าเทียมกันของสส ของสมาชิกพรรคประชาชนนี้มีหรือไม่อันนี้ผมมองว่ามันน่าจะเป็นมาตรฐานหรือว่าเป็นบททดสอบอย่างหนึ่งของ ผู้บริหารหรือว่ามาตรฐานในการบริหารพรรคของพรรคประชาชนตอนนี้ก็ได้ครับ ตอนที่พรรค ก้าวไกลมีมติขับหมออ๋องก็มีสสของพรรคก้าวไกลนั่นหลายท่านครับถูกขับออกเหมือนกัน แต่ใครบ้างนั้นผมขอไม่เอ่ยถึงขอเอ่ยถึงเฉพาะหมออ๋องหรือว่าสสปฏิพัฒน์เท่านั้นครับ ประเด็นที่คล้ายๆกันนี้ทำไมมาถึงสสกฤษทำไมผู้บริหารพรรคแม้ว่าจะเปลี่ยนจากพรรคก้าวไกลมาเป็นพรรคประชาชนแล้ว เหตุใดจึงไม่ยอมขับออก จึงพยายามที่จะทำให้สสกฤษนี้หมดสมาชิกภาพไปเอง ให้มีการเลือกตั้งซ่อมใหม่ขึ้นมาเอง เพราะว่าถ้าเลือกตั้งใหม่นี้มันก็จะต้องเสียงบประมาณที่เป็นภาษีอากรของประชาชนของพวกเราท่านทั้งหลายนี่แหละครับ แต่ทำไมกรณีของหมออ๋องหรือว่าพวกในตอนนั้น พรรคอนาคตใหม่ยอมที่จะขับออกเพื่อให้ไปหาพรรคอยู่ใหม่แล้วก็ไม่มีการเลือกตั้งซ่อมหรือว่าเลือกตั้งเข้ามาแทนครับ แต่กรณีของสสกฤษนี้ทำไมพรรคประชาชนปัจจุบันนี้พยายามที่จะให้หมดสมาชิกภาพหรือว่า อยากให้มีการเลือกตั้งใหม่ให้สสกฤษนี้หมดสมาชิกภาพไปอันนี้ผมฝากถามมาถึงพวกเราทั้งหลายถามไปถึงด้อมส้มหรือ เอฟ ซี ของพรรคประชาชนทั้งหลายว่า ลักษณะเช่นนี้จะถือว่าเป็นความเท่าเทียมกันได้ไหมเพราะว่าพรรคประชาชนนี้ยกเรื่องความเท่าเทียมเป็นใหญ่เป็นหลักครับ ก็ฝากไปถึงคนเหล่านั้นถ้าได้ยินคำถามหรือว่าสิ่งที่ผมถามไว้ตรงนี้ก็ตอบมาด้วยก็แล้วกันนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรทำไมผู้บริหารพรรคประชาชนจึงไม่ทำเหมือนผู้บริหารพรรค ก้าวไกลในอดีตครับฝากไว้ประมาณนี้ครับ